สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไปช้อปปิ้งนะคะ ซื้อขิงเพื่อที่จะมาต้มนะคะคุณผู้ชม ค่ะนี่คือขิงที่อยู่ที่ร้าน Pak'nSave นะคะซูเปอร์มาร์เก็ต Pak'nSave นะคะ ราคาก็นี่แหละค่ะตามที่เห็นเลย สิบสองจุดเก้าเก้า นะคะ ก็ตีไป สิบสาม ดอลนะคะ ค่ะไปอีกร้านหนึ่งนะคะของเอเชียนะคะ คือ Fresh and Save นะคะ อันนี้ราคา เจ็ดจุดเก้าเก้า นะคะ ค่ะ จะเห็นว่าเขียนว่าขิงไทยนะคะ ค่ะ มาจากไทยแลนด์ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะซื้อขิงนะคะ ก็ดูหลายๆร้านหน่อยนะคะ เปรียบเทียบราคานะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าจากเอเชียนะคะ ตามร้านเอเชียอาจจะถูกกว่านะคะ บางอย่างนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการต้มนะคะ ต้มน้ำขิงเพื่อสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะต้มน้ำขิงนะคะ ค่ะ เราก็จะมาปอกเปลือกขิงของเราก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ ขิงที่ New Zealand นะคะ นำเข้าจากไทยแลนด์ค่ะ ราคาแพงมาก เมื่อวานนี้ ให้คุณสามีไปซื้อให้หน่อย อ่า เขาก็ไปสองร้านนะคะ ไปที่ร้านเอเชีย ราคา แปด ดอล กิโลละ แปด ดอลนะคะ ไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ราคา สิบสาม ดอล ค่ะ โลละ สิบสาม ดอลค่ะ สินค้าที่มาจาก <coughs> ขอไปค่ะ สินค้าที่มาจากเอเชีย นะคะ ถ้าเกิดว่าไปซื้อที่ร้านเอเชีย จะได้ราคาที่ถูกกว่านะคะ ถ้าขึ้นห้างใหญ่อาจจะแพงกว่านะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อก็มีเวลาก็ดูหลายๆร้านนะคะ ต่างกันต้องเยอะนะคะ สิบสาม ดอลกับ แปด ดอลนะคะ แปด ดอลนี้ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลนะคะ ส่วน สิบสาม ดอลน่ะคูณออกมาแล้วประมาณ สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ ค่ะขิงนี้ก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ที่ปลูกง่าย หาง่ายราคาถูกที่บ้านเรานะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายนะคะ เพื่อนๆอาจจะมองข้ามนะคะ อาจจะมอง ข้ามแบบ ไม่ไม่ค่อยทำรับประทานนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยทางโภชนาการบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆนะคะ ทำให้แบบ นะ ขับเลือดลมนะคะหมุนเวียนได้ดีนะคะ ค่ะนะคะ ก็สรรพคุณมีมากมายเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะเพื่อนๆแล้วก็ รับประทานแล้วสดชื่นนะคะมีลมหายใจที่สดชื่นด้วยนะคะต้มรับประทานนะคะวันนี้เราปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะทุบๆแล้วก็ต้มนะคะ อันนี้น้ำขิงสดๆเลยอ่ะมันก็สดชื่นนะคะ จะมีที่เป็นผงก็มีนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่อยากมาต้มวุ่นวายนะคะ แค่ต้มน้ำขึ้นมาแล้วก็ผสมชงนะคะ ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะแต่สดๆอย่างเงี้ยมันก็หอมสดชื่น เราชอบทานสดๆค่ะ เเราต้มไว้นะคะก็ไม่เสียเวลามากมายเราเอาเข้าช่องแข็งไว้ก็ได้นะคะถ้าเราต้มเยอะๆนะคะ หรือว่าจะทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆมีเวลาก็อาจจะทำ ผัด ขิงนะคะใส่ไก่ใส่หมูนะคะ อร่อยมากๆนะคะ บางทีนะคะคนรุ่นใหม่นะคะ ไปเดิน ไปเดินห้างไปเดินอะไรเงี้ยก็ชอบซื้อน้ำรับประทานนะคะ ค่ะซื้อนู่นซื้อนี่แต่ที่บ้านน่ะก็ไม่ค่อยจะทำ กินเองนะคะทั้งๆที่แบบน้ำขิงเนี่ยมันก็ทำง่ายมากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกๆนะคะทำน้ำดื่มที่บ้านนะคะ บางทีไปเดินตามห้างก็อาจเราอาจจะถือไปด้วยก็ได้ค่ะ ถือใส่กระเป๋าไปนะคะน้ำดื่มของเรานะคะ ค่ะโอเค วันนี้เราก็จะเอาแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ต้มนิดเดียวนะคะขอล้างก่อนค่ะ เพื่อนๆคะเราจะใช้สากนะ อ่าเราทุบลงก่อนนิดนึงมันจะได้แบบว่าไม่ใช่หั่นลงก่อน มันจะได้ทุบง่ายๆ โอเค มาดูกันเลยต้มน้ำก่อน โอเคค่ะ เราจะทุบนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้มน้ำไว้ค่ะ ให้เขาเดือด เพื่อนๆคะตอนนี้ เวลาหกโมงเช้านะคะ ตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าว <laughs> มาทำต้มน้ำขิงนี่แหละ เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำไปทำงานค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่อยากจะต้มเยอะนะคะ ต้มทีละนิดนะคะ โอเค ค่ะ เราจะต้มแบบเพียวๆนะคะ ต้มแล้วก็เขาเย็นตัวก็ดื่มนะคะ ถ้าต้องการจะใส่ต้มสำหรับขายนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่น้ำตาลทรายแดง ใส่เกลือ ใส่ใบเตยนะคะ รสชาติก็แล้วแต่ความเข้มข้นเลยนะคะ แต่วันนี้เราต้มเพื่อสุขภาพนะคะ ก็ใส่แต่น้ำอย่างเดียวนะคะ รอเขาเดือดนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ รอให้เย็นตัว แล้วมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้น้ำขิงของเราก็ได้แล้วนะคะ จะเห็นว่าเขามีสีเหลืองอ่อนนะคะ นี่น่าดื่มไหมคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำขายก็เอาไปกรองนะคะ กรองใส่ผ้าขาวบางนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราปรุงแล้วนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่ใบเตยนะคะ ต้มรวมกันนะคะ แล้วก็กรองนะคะ ให้น้ำเขาใสสะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปเสิร์ฟ ใส่ถ้าเกิดจะดื่มอุ่นๆนะคะ ก็ ไม่ต้องรอให้เขาเย็นมากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะใส่น้ำแข็งนะคะ ก็รอให้เขาเย็นแล้วก็ใส่น้ำแข็งเสิร์ฟนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเสิร์ฟอุ่นๆนะคะ นี่ โอเค นี่นะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ โอเค โอเค เราสามารถที่จะต้มวันต่อวันได้นะคะ ถ้าเกิดไปทำงานนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เขาแบบอุ่นแล้วหรือว่า เย็นตัวหรือว่าต้องการจะเอาแบบร้อนๆนะคะ ใส่อย่างนี้นะคะ ไปทำงานได้นะคะ โอเค นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ การต้มน้ำขิงค่ะ เพื่อสุขภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ